บัตเทอร์ ถ้าอนาคตแฟนของลูกบอกว่าแม่นิสัยไม่ดีเนี่ย ลูกจะทำยังไงเหรอ
แม่นิสัยไม่ดีตรงไหน แม่ก็ปรับสิ แฟนผมไม่พูดอะไรมั่วๆหรอก
นี่ทำไมลูกพูดแบบนี้เนี่ย ลูกไปฝึกมาจากใคร
ฝึกมาจากพ่อครับ
แต่งงานกับสามีที่ดี ความรู้สึกจะเป็นยังไงกันนะ คุณ ปีใหม่นี้เนี่ย เราจะแยกกันกลับจริงๆเหรอ พ่อแม่ของคุณจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม
คุณแค่แต่งงานกับผม แต่คุณก็มีบ้านเป็นของตัวเองนี่ และนานๆทีอะคุณจะได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่ พวกเขามีสิทธิ์อะไรมาว่าคุณล่ะ
พ่อครับ แม่ครับ ย่าถามว่าปีใหม่ปีนี้จะกลับบ้านวันไหนเหรอครับ
แม่ครับ เออคือว่า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ บัตเทอร์ แกล้งอะไรแม่อีกแล้วอ่ะ
ย่าส่งข้อความมาหาแม่ แม่ก็เป็นแบบนี้เลย
ที่รัก แม่ผมพูดอะไรให้คุณเหรอ คุณอย่าโกรธเลยนะ ทั้งหมดเนี้ยมันคือความผิดของแม่ผมเอง เดี๋ยวผมโทรไปหาแม่ผมเลย
เออไม่ต้องหรอก แม่คุณไม่ได้พูดอะไรเลย คือว่า แม่คุณโอนตังค์ให้ฉันสองหมื่นอ่ะ เขาบอกว่าให้เป็นอังเปา คุณดูสิ ลูกสะใภ้คนนี้เนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรให้แม่เลย แถมยังรับเงินจากแม่ผัวมาอีก นี่ถ้าฉันไม่ได้กลับบ้านกับคุณ ฉันก็คง
ไม่เป็นไรหรอกที่รัก แม่ผมบอกกับผมแล้วว่าแล้วแต่คุณเลยอะแม่ผมไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่จริง เมื่อกี้ย่าไม่ได้พูดแบบนี้นี่
เงียบไปเลยนะบัตเทอร์
ตั๊กทำไมจะกลับมาหาแม่ล่ะ ลูกก็แต่งงานแล้ว ลูกควรให้ความสำคัญกับครอบครัวสามีสิ ปีใหม่ถ้าลูกไม่กลับไปทำงานบ้านทำกับข้าวให้เขา แล้วจะเอาหน้าไปไว้ไหน คนเขาจะนินทาเอานะ
นี่แม่ไม่อยากให้หนูกลับบ้านไปหาใช่ไหมคะ หนูบอกแม่สามีไปแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหนูนี่
ซื่อจริงๆเลย ถ้าแม่สามีเขาไม่พอใจ เขาจะบอกลูกตรงๆเหรอ ถ้าไม่ใช่สามีลูกรับไว้แทน ลูกก็แต่งงานย้ายเข้าไปอยู่บ้านฝ่ายชายแล้ว ยังไงก็ต้องฝึกเอาไว้วิธีเอาใจแม่ผัวน่ะ
ไม่จริง เมื่อกี้ย่าไม่ได้พูดแบบนี้นี่ ย่าถามว่าปีใหม่ปีนี้จะกลับบ้านวันไหนเหรอครับ
แม่ครับ
สวัสดีครับคุณย่า
สวัสดีค่ะคุณแม่
ตัก มาด้วยเหรอ
เออ แม่ครับคือว่า
อุ้ยถ้ารู้ว่าตักมาด้วยนะให้พ่อไฟเนี่ยเขาไปรับแล้วไฟทำไมแกนิสัยไม่ดีฮะทำไมไม่ถือของเองให้ตักถือทำไมเอาไปถือเดี๋ยวนี้เลย
ได้ครับได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวแกไปปอกผลไม้ด้วยนะเดี๋ยวแม่เนี่ยจะคุยกับลูกสะใภ้ก่อนคิดถึงมากเลยบัตเธอย่าก็คิดถึงเหมือนกันนะลูก เออเจ้าไฟบอกว่าตั๊กเนี่ยจะกลับไปหาพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอโอ้ยแม่เลยไม่ได้เตรียมของโปรดไว้ให้หนูเลยเดี๋ยวแม่ออกไปตลาดไปซื้อก่อนนะ
เออไม่ต้องหรอกค่ะคุณแม่ นี่ขนาดแม่รู้ว่าหนูไม่ได้กลับมาเนี่ย แม่ยังโอนอังเปาให้หนูเลยอะแค่นี้หนูก็เกรงใจจนไม่รู้จะทำตัวยังไงแล้วค่ะ
นี่ลูกอย่าคิดมากเลยนะหนูเนี่ยแค่มาแต่งงานไม่ใช่คนที่ไม่มีบ้านซะหน่อย ลูกก็มีบ้านมีพ่อแม่ให้คิดถึงอยากให้กลับไปหานะ
คุณแค่แต่งงานกับผม แต่คุณก็มีบ้านเป็นของตัวเองนี่ และนานๆทีอะคุณจะได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่ พวกเขามีสิทธิ์อะไรมาว่าคุณล่ะ
จากนั้นฉันเพิ่งเข้าใจว่ามีพ่อแม่ที่ดี ลูกชายก็จะดีไปด้วย แม่คะ ขอบคุณนะคะที่เข้าใจหนูอะ
แม่เนี่ยก็เป็นแม่คนเหมือนกันนะ ตั๊กอุตส่าห์จากบ้านมาไกลเพื่อมาอยู่กับไฟเนี่ยแถมยังช่วยเลี้ยงหลานดูแลลูกชายแม่อีกกลับบ้านปีละครั้งเนี่ยแม่ว่ามันยังน้อยไปนะต่อไปเนี้ยทุกเทศกาลเนี่ยตั๊กกลับบ้านได้เลยนะแม่เนี่ยอยากจะบอกกับตั๊กตรงๆแต่ว่าไฟเขาบอกให้ตั๊กเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเอง
ไม่เป็นไรหรอกที่รัก แม่ผมบอกกับผมแล้วว่าแล้วแต่คุณเลยอะ แม่ผมไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่จริง เมื่อกี้ย่าไม่ได้พูดแบบนี้นี่
เงียบไปเลยนะบัตเทอร์
ไฟกับแม่เนี่ยดีกับหนูมากเลยนะคะ หนูโชคดีจังเลยอะที่ได้มาอยู่กับครอบครัวสามีแบบนี้
ตอนเด็กๆอะ พ่อแม่พูดกับผมเสมอเลยว่าภรรยาจะต้องเป็นคนที่ผมเลือกเองและจะเป็นคนที่อยู่กับผมไปตลอดชีวิต ดังนั้นน่ะ ภรรยาเลยสำคัญกว่าทุกคน นี่เป็นสิ่งที่ผู้ชายทุกคนน่ะจะต้องเข้าใจ
ความรักจากพ่อแม่น่ะขอให้ลูกกตัญญูก็พอ เพราะในอนาคตเนี่ยลูกจะต้องไปสร้างครอบครัวของตัวเองมีสามีภรรยาและลูก ครอบครัวของลูกต่างหากล่ะที่จะอยู่กับลูกไปจนตลอดชีวิตน่ะ
งั้นภรรยาก็สำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ผมจะจำเอาไว้บอกกับภรรยาผมในอนาคตครับ
อืมแล้วตอนนี้มีแล้วเหรอ